นึ่งเริ่มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อทิติพันธ์ตุ่นนะคะ เรียน Advance ก็ดีมากจริงๆเลย <laughs> ก็ครั้งแรกที่มาเรียนไปก็ยังไม่กล้าลง ก็ซื้อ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 อย่างเดียวแต่ซื้อนี่มันง่ายง่ายง่ายแต่ว่ามาเรียนวันนี้กล้าลงแล้วล่ะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
โอเค
ก็ลองมาเรียนกันดูนะคะ
ขอบคุณมากครับอ่ะ
ได้ค่าโปรโมทอ่ะ
มานี่เลย มาเลยฮะ
ค่าโปรโมท
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนกค่ะ เรียนคอร์สนี้สนุกค่ะ ไม่ง่วง อยากให้ทุกคนมาเรียน แล้วจะรู้ว่าคอร์สนี้คุ้มกับเงินที่เราจ่ายอะค่ะ
ขอบคุณมากครับ เชิญครับพี่
ลูกศิษย์ทฤษฎีอะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออยค่ะ วันนี้ได้มาเรียนคอร์สนี้นะคะ เป็นคอร์สแรกที่ได้เรียนแล้วก็ประทับใจ แล้วก็อยากให้คนอื่นๆที่ยังไม่มีประสบการณ์หรือว่าทำมาแล้วสักส่วนหนึ่งมาลองเรียนดูค่ะ ดีจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านพี่
อันนี้ก็ลูกศิษย์
สวัสดีค่ะ ชื่อบันทิตาค่ะ จากที่ได้เรียนคอร์ส eBay เป็นคอร์สพื้นฐานมาแล้วนะคะ ก็ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นมากมายเท่าไหร่ แต่พอมาลงคอร์สนี้แล้วรู้สึกว่าน่าจะขายได้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านพี่
ชื่อนัทนะครับ ก็มาเรียนคลาสนี้เป็นคลาสแรกก็ได้รู้อะไรเยอะแยะมากมายต่างจากหนังสือทั่วๆไปที่เนื้อหาหลายส่วนไม่อยู่ในหนังสือเลยครับ ก็